ผู้จัดทำช่องโลกสัประยุทธ์ชาแนลนะและช่องนิยายจีนแปลไทย นะ ใครใจดีช่วยแอดมินสมัครสมาชิกช่องทีนะครับจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ช่วยสมัครสมาชิกทีได้ไหมครับไม่มีคนช่วยเลยท้อแล้วนา นะ20เองนะค่าสมัครนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ผู้น้อยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยขอรับลู่จือโม่ตอบกลับอย่างเคารพนอบน้อม ไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือซิวหลัวขมวดคิ้วลงถึงแม้ลู่จือโม่จะปกปิดได้แนบเนียนมากๆแต่ซิวหลัวก็สังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปในเสี้ยววินาทีนั้นอยู่ดี แสดงว่าลู่จือโม่นี่ต้องรู้จักสมญานามเจ้ามหาเทพแสงดาวแน่นอนทว่าเหตุใดเขาจึงต้องโกหกด้วยล่ะ เมื่อลองใคร่ครวญดูดีๆซิวหลัวก็รู้แล้วว่าเพราะเหตุใดอดีตตระกูลลู่เคยเป็นตระกูลเจ้ามหาเทพในมหาโลกาแสงดาวถึงงอแม้จะไม่ถือเป็นกองกำลังใหญ่ชั้นยอดแค่ก็ถือเป็นกองกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนทำให้ตระกูลลู่เสื่อมทรุดลงหากลู่จือโม่นี่คือลูกหลานของตระกูลลู่เขาต้องกังวลว่าตนต้องมุ่งคิดในทางไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นถึงได้ปฏิเสธ เมื่อครู่ข้าได้ยินคนดังกล่าวบอกให้เจ้าส่งเคล็ดแสงดาวออกไป เจ้าส่งเคล็ดแสงดาวออกมาให้ข้าดูหน่อย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ลู่จือโม่จึงกัดฟันแน่นเขาเข้าใจดีมากๆว่าคนดังกล่าวแข็งแกร่งกว่าสวีจงหญิงนั่นมากๆเขาไม่มีพื้นที่ที่จะปฏิเสธได้เลยด้วยซ้ำดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงหยิบม้วนหยกชิ้นหนึ่งออกมาจากแหวนเก็บของขณะที่ลู่จือโม่หยิบม้วนหยกออกมาตัวสำนึกของซิวหลัวก็ทำลายต้วงห้องห้ามที่อยู่บนม้วนหยกโดยตรงและตรวจสอบเนื้อหาที่บันทึกอยู่ภายในแล้ว เคล็ดแสงดาวนี้เป็นวรยุทธ์วิชาหนึ่งจริงๆอีกทั้งยังเป็นวรยุทธ์ระดับเจ้ามหาเทพด้วยหากแบ่งวรยุทธ์ระดับเจ้ามหาเทพออกเป็นระดับบนกลางล่างเช่นนั้นสามารถจัดวรยุทธ์นี้ให้เป็นวรยุทธ์ระดับสูงได้เลย แต่ซิวหลัวกลับพบว่าเคล็ดแสงดาวนี้แตกต่างจากเคล็ดเต๋าแสงดาวมากเกินไปเคล็ดเต๋าแสงดาวเป็นวรยุทธ์ที่ตระกูลลู่อนุมานขึ้นมาโดยอ้างอิงจากเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าซึ่งเป็นวรยุทธ์เจ้ามหาเทพชั้นยอดนอกจากไม่มีวิชาจิตในการบรรลุเป็นจักรพรรดิเทพแล้วในด้านอื่นๆของมันประณีตสวยวิจิตรกว่าวรยุทธ์จักรพรรดิส่วนใหญ่มากๆแต่ทว่าซิวหลัวกลับค้นพบจุดแปลกประหลาดที่ละเอียดมากๆนั่นก็คือเคล็ดแสงดาวที่ลู่จือโม่ส่งมานั้น สามารถพูดได้เลยว่าเป็นรุ่นย่อของเคล็ดเต่าแสงดาวซึ่งนี่ก็หมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากว่าลู่จือโม่นี่คือผู้สืบทอดตระกูลลู่ที่เขาต้องการตาหา ซิวหลัวไม่ได้ยื่นมือออกไปรับม้วนหยกมาเขาโบกมือแล้วพูดว่าตระกูลลู่เสื่อมทรุดลงถึงขั้นนี้แล้วหรือเคล็ดเต่าแสงดาวที่สืบทอดในตระกูลขาดการสืบสานแล้วหรือ เมื่อลู่จือโม่ได้ยินคำพูดนี้สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปภายในพริบตาเขาเข้าใจขึ้นมากระทันว่าฝ่ายตรดข้างๆต้องสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปในเมื่อครู่นี้ของตนแน่นอนมิเช่นนั้นคนดังกล่าวไม่มีทางพูดคำพูดเช่นนี้ออกมา อีกทั้งบนวรยุทธ์ม้วนหยกที่เขาเอาออกมานั้นมีตัวต้องห้ามอยู่คนดังกล่าวยังไม่ทันรับไปเลยก็สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในได้แล้วหรือแล้วเขารู้จักเคล็ดเต๋าแสงดาวได้อย่างไร เนื่องจากอารมณ์ที่ตื่นเต้นและสภาพจิตใจที่ประหม่าเห็นได้ชัดเจนเลยว่าร่างกายของลู่จือโม่สั่นเทาเล็กน้อยเขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตากับซิวหลัวด้วยซ้ำเจ้าไม่ต้องกังวลข้าไม่ได้ประสงค์ร้ายต่อเจ้าและไม่ได้มุ่งหวังในทางไม่ดีต่อเจ้าด้วยข้าขอถามเจ้าอีกครั้ง เจ้ารู้จักเจ้ามหาเทพแสงดาวหรือไม่ซิวหลัวถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง ข้าลู่จือโม่กำหมัดแน่นเขารู้อยู่ว่าตัวเองปิดบังต่อไปไม่ได้แล้ว จึงเงยหน้าขึ้นมาเทหมดหน้าตักแล้วพูดเจ้ามหาเทพแสงดาวคือบรรพบุรุษของข้าเป็นหนึ่งในสามเจ้ามหาเทพของตระกูลลู่ของข้าครั้นเมื่อตระกูลเรารุ่งเรืองที่สุด ขณะที่ยอมรับตัวตนและความเป็นมาของตนเองมีความแน่วแน่เป็นประกายอยู่ในแววตาของเขายิ่งกว่านั้นคือเขาวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับความตายแล้ว ซิวหลัวหัวเราะเขาก็คิดว่าการที่จะตามหาคนรุ่นหลังของตระกูลลู่นั้นต้องทุ่มแรงเยอะมากๆแต่ไม่นึกเลยว่าจะพบเจอง่ายขนาดนี้นี่จึงทำให้เขารู้สึกแปลกใจมากๆนอกจากเจ้าแล้วตระกูลลู่ยังมีคนอื่นๆอีกหรือไม่ซิวหลัวถามอีกครั้ง เมื่อพูดถึงตรงนี้ก็มีความเครียดแค้นกระพริบผ่านไปในแววตาของลู่จือโม่เขาใช้นิ้วชี้ไปทางสวีจงหญิงที่คุกเข่าอยู่บนพื้น คนอื่นที่เหลือล้วนถูกมันฆ่าตายหมดแล้ว มันตามสะกดรอยข้ามาตลอดทางก็เพื่ออยากครอบครองวรยุทธ์ในตระกูลลูกของข้าหากไม่ใช่เพราะกลัวว่าข้าจะทำลายม้วนหยกทิ้งมันคงสังหารข้าไปตั้งนานแล้วจากคำบอกเล่าของลู่จือโม่ ซิวหลัวทราบมาว่าตระกูลลู่เสื่อมสุดลงไปแล้วจริงๆแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งในตระกูลที่มีชีวิตรอดมาได้และสืบพันธุ์ถ่ายทอดสืบสานต่อไปเรื่อยๆภายในตระกูลก็มีมกุฎเทพบังเกิด3คนเช่นกันหวังว่าสักวันจะสามารถนำพาตระกูลเดินไปสู่เส้นทางที่รุ่งโรจน์ได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามสวีจงหญิงกลับทราบความเป็นมาของตระกูลลู่เขาได้ยินว่าเมื่อก่อนตระกูลลู่เคยมีวรยุทธ์หนึ่งถึงแม้จะไม่สามารถฝึกถึงแดนจักรดิเทพทว่ามันกลับประณีตสวยวิจิตรกว่าวรยุทธ์จากพันดิตส่วนมากเยอะมากๆดังนั้นเขาจึงบุกฆ่าเข้าไปในตระกูลลู่แก่งแย่งวรยุทธ์ เมื่อซิวหลัวได้ยินคำพูดนี้จิตสังหารในแววตาก็เข้มงวดมากยกมือขึ้นมาชี้ครั้งหนึ่งอัคคีเทพดวงหนึ่งก็ร่วงลงบนตัวสวีจงหญิงทำการแผดเผาเขาจนว่างเปล่าไปภายในพริบตาไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้กรีดร้อง ลู่จือโม่สะดุ้งอย่างควบคุมไม่ได้เขารู้อยู่ว่าสวีจงหญิงคือเจ้ามหาเทพคนหนึ่งแต่คนดังกล่าวกลับสามารถสังหารเจ้ามหาเทพได้อย่างง่ายดายแสดงว่าเขาต้องเป็นผู้แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งมากจนตนไม่อาจจินตนาการได้แน่นอน สายตาของซิวหลัวกวาดมองบริเวณรอบๆ ภาพเหตุการณ์ที่สวีจงหญิงถูกสังหารทำให้ทุกคนช็อกไปโดยสิ้นเชิงแล้วทุกคนที่อยากมามุงดูความสนุกในตอนแรกต่างพากันถอยหลังหลบเลี่ยงเกรงว่าจะเป็นการหาเหาใส่หัว เจ้าตามข้ามาที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พูดคุยกัน ซิวหลัวเห็นว่าในตำแหน่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมีโรงน้ำชาร้านหนึ่งจากนั้นเขาก็มุ่งหน้าเดินไปทางโรงน้ำชาโดยตรง ลู่จือโม่สูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งเขารู้อยู่ว่าตัวเองไม่มีทางหนีไปได้ปัจจุบันจึงทำได้เพียงรับมือกับปัญหาต่างๆไปตามสถานการณ์ดังนั้นจึงกลั้นใจเดินตามซิวหลัวไป คนจำนวนมากได้มองเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนใหญ่ในเมื่อครู่นี้แล้วเจ้ามหาเทพคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองแปลงมังกรถือเป็นผู้แข็งแกร่งที่หาพบได้น้อยมากเพราะฉะนั้นเมื่อพวกซิวหลัวมาถึงโรงน้ำชาเจ้าของโรงน้ำชาจึงเดินออกมาต้อนรับด้วยตนเองอีกทั้งจัดแจงห้องพิเศษที่ดีที่สุดให้แก่พวกเขาด้วย ภายในห้องพิเศษล่าและดูดจิตยืนอยู่ด้านหลังซิวหลัวภายใต้การบอกใบ้ด้วยแววตาของเขาลู่จื่อโม่จึงนั่งลงฝั่งตรงข้ามเขา ชาเทลที่สามารถทำให้คนสัมผัสได้ถึงพลังเต๋าถูกยกขึ้นมาอย่างรวดเร็วลู่จื่อโม่นึกไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะเลี้ยงน้ำชาตัวเอง อีกทั้งยังเป็นชาเทลที่ระดับสูงส่งเช่นนี้ด้วยต้องเท้าความก่อนว่าแม้นชาเทลประเภทนี้จะเป็นเพียงแก้วเล็กๆแก้วเดียวนั่นก็เป็นของดีที่สามารถทำให้คนตระหนักกฎพลังเต๋าได้เชียวนะแก้วเทลหมื่นชิ้นยังซื้อไม่ได้เลย เจ้าไม่ต้องประมาทจะว่าไปข้าก็มีวาสนาต่อตระกูลลูกของเจ้าอยู่บ้างเช่นกัน ซิวหลัวจิบชาอึกหนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งเมื่อปีนั้นครั้นเมื่อข้าอยู่ในโลกามนุษย์เคยเข้าไปในดาราดวงหนึ่ง และได้รับการสืบสานของเจ้ามหาเทพแสงดาวจากที่นั่น ว่าอย่างไรนะท่านผู้อาวุโสเคยอได้รับการสืบสานของบรรพอาจารย์แสงดาวอย่างนั้นหรือลู่จือโม่เบิกตากว้างกระทันหันตั้งแต่ตระกูลลู่ประสบหายนะเป็นต้นมาบรรพอาจารย์ทั้งสามท่านก็หายตัวไปด้วยการสืบสานขั้นสุดยอดของตระกูลก็ขาดการสืบสานเช่นกัน เจ้าคิดว่าข้ามีความจำเป็นต้องเอาเรื่องประเภทนี้มาโกหกเจ้าด้วยหรือ บางทีผู้อื่นอาจจะมุ่งหวังของในตระกูลลูกของเจ้าทว่าสำหรับข้าแล้วไม่ว่าจะเป็นวรยุทธ์ในตระกูลลูกของพวกเจ้าก็ดีสมบัติก็ช่างยังไม่มีสิ่งใดที่สามารถทำให้ข้าหวั่นไหวได้จริง ฮ่าฮ่าซิวหลัวพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เหตุใดข้าจึงต้องเชื่อท่านด้วยแม้ลู่จือโม่จะรู้สึกตะลึงตื่นเต้นแต่กลับยังคงระแวดระวังมากเมื่อไม่นานมานี้ตระกูลลู่เพิ่งประสบกับหายนะครั้งหนึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากว่าเขาเป็นคนสุดท้ายของตระกูลลู่ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ เจ้าหนู เจ้าทราบหรือไม่ว่านายท่านของข้าคือผู้ใดมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิยังต้องเรียกนายท่านว่าสหาย จากตัวตนของนายท่านหากไม่ใช่เพราะวาสนาบางอย่างท่านจักใส่ใจตระกูลลู่เล็กๆของพวกเจ้าได้อย่างไรดูดจิตเบ้ปากพลางพูดอยู่ด้านหลัง ลู่จือโม่ที่ได้ยินคำพูดนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยเชื่ออยู่ดีเนื่องจากเขาดูออกอยู่ว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้น่าจะยังหนุ่มมากๆบางทีอาจจะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันกับตนเองมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมินั่นคือคนประเภทใด ผู้ที่สามารถทำให้เขาเรียกว่าสหายได้นั้นต้องเป็นผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิแน่นอนถึงจะทำถึงขั้นนั้นได้ บางทีเจ้าอาจจะเคยได้ยินชื่อข้ามาก่อน ข้ามีนามว่าซิวหลัวเพื่อเป็นการทำลายความระแวดระวังและความไม่เชื่อใจของลู่จือโม่ที่มีต่อตนเอง ซิวหลัวจึงบอกความเป็นมาของตนออกมาแม้นซิวหลัวจะไม่ใช่คนที่สนใจชื่อเสียงอันจอมปลอมก็ตามแต่เขากลับทราบเช่นกันว่าชื่อของเขาที่อยู่ในมหาโลกา1,300นอกจากห้วงอาณาจักรดาราที่ค่อนข้างห่างไกลแล้ว โดยส่วนใหญ่มีน้อยคนมากที่ไม่เคยได้ยินชื่อของเขา เวลานี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงข้อดีของการมีชื่อเสียงแล้วเมื่อลู่จือโม่ได้ยินชื่อซิวหลัวเขาก็อ้าปากกว้างมากเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาเคยได้ยินชื่อดังกล่าวมาก่อน ท่านคือซิวหลัวจริงๆหรือท่านชายหลัวลู่จือโม่เบิกตากว้างสภาพเหมือนคางจะหลุดแล้วยังไงอย่างนั้น จำเป็นต้องตะลึงเช่นนี้ด้วยหรือซิวหลัวยิ้มอ่อนหลังจากชื่อเสียงของเขาแพร่งพรายออกไปแล้วผู้ที่ชอบทำงานการกุศลจะเรียกเขาว่าท่านชายซิวหลัวซึ่งซิวหลัวเป็นตัวแทนของการสังหารเป็นการสื่อเป็นในว่าชื่อเสียงซิวหลัวของเขานั้นได้มากจากการเข่นฆ่า ท่านเป็นบุคคลในต้นแบบของข้าเลยนะขอรับลู่จือโม่พูดอย่างตื่นเต้นดีใจ แท้จริงแล้วในใจของวัยรุ่นจอมยุทธจำนวนมากท่านชายซิวหลัวเป็นบุคคลในต้นแบบของใครหลายๆคนเลยเนื่องจากหากเด็กรุ่นใหม่อยากงอกเงยขึ้นมาอย่างงดงาม ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเหล่าอาวุโสที่ฝึกตนมายาวนานอย่างไม่รู้จบ มีเด็กวัยรุ่นคนใดที่ไม่อยากมีชื่อเสียงโด่งดังมีชื่อเสียงสั่นไหวไปทั้งโลกล่าบ้างทว่าหากไม่มีศักยภาพในการต่อกรกับรุ่นอาวุโสเด็กรุ่นใหม่จึงถูกลิขิตไว้แล้วว่ามีเพียงจะถูกเหล่าผู้แข็งแกร่งที่อาวุโสกว่ากดอัด ในใจของลู่จือโม่เขาใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าสักวันตนก็สามารถกลายเป็นคนอย่างท่านชายซิวหลัวเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วตระกูลลู่ต้องสามารถพัฒนาสืบต่อสิ่งที่ดีงามภายใต้การนำพาของเขาแน่นอนกลับไปรุ่งโรจน์มีเกียรติอย่างในอดีตอีกครั้ง เขาเคยได้ยินคุณูปการของซิวหลัวอยู่เล่ากันว่าเขาเคยสังหารจักรพรรดิจากความเป็นมาและตัวตนของเขาไม่ถึงขั้นประสงค์ร้ายต่อตระกูลลู่จริง ฮ่าฮ่า ท่านผู้อาวุโสข้า ลู่จือโม่รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยตั้งแต่เมื่อครู่กระทั่งบัดนี้เขาสงสัยมาโดยตลอดเลยว่าฝ่ายตรงข้ามประสงค์ร้ายดูถ้าตนเอาจิตใจที่คับแคบของตนไปเปรียบกับคนที่ใจคอกว้างขวางเอง ในโลกแห่งการฝึกยุทธการไม่ยอมไว้เนื้อเชื่อใจผู้อื่นง่ายๆเป็นอุบายการในคุ้มกันตนเองเรื่องนี้ข้าไม่โทษเจ้าหรอก ซิวหลัวยิ้มพลางส่ายหน้าก่อนจะพูดที่ข้าเดินทางมามหาโลกะแสงดาวในครั้งนี้แท้จริงแล้วก็เพื่อตามหาคนรุ่นหลังของเจ้ามหาเทพแสงดาวและส่งของที่เป็นของตระกูลลู่ให้แก่พวกเจ้า ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นซิวหลัวก็หยิบแหวนเก็บของวงหนึ่งออกมาวางลงบนโต๊ะแล้วพูดในแหวนเก็บของวงนี้มีพันล้ำเจ้ามหาเทพที่ฝึกเส้นมากจากดาราชีวิตทั้ง18ดวงของเจ้ามหาเทพแสงดาวแล้วก็เคล็ดเต๋าแสงดาวของตระกูลลู่ อนาคตหวังว่าสักวันตระกูลลู่จะสามารถเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาใหม่อีกครั้งภายใต้การนำพาของเจ้า อันที่จริงนอกจากของที่อยู่ในแหวนเก็บของแล้วยังมีเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าที่ซิวหลัวอนุมานด้วยตนเองซึ่งเพียงพอที่จะสามารถฝึกถึงแดนจักรพรรดิเทพรวมไปถึงสยภากรฝึกตนจำนวนมากขอแค่ลู่จือโม่ไม่ดับสลายสูญสิ้น อนาคตการที่จะฝึกถึงแดนจักรพรรดิเทพนั้นต้องไม่มีปัญหาแน่นอน ทันทีที่มาถึงมหาโลกะแสงดาวก็จัดการเรื่องราวของตระกูลลู่ไปได้แล้วนี่จึงทำให้สภาพจิตใจของซิวหลัวดีมากๆทุกย่างก้าวตั้งแต่โลกแสงดาวนอกจากความพยายามของตัวเขาเองแล้วก็มีการช่วยเหลือจากผู้อื่นไม่น้อยด้วย ด้วยเหตุนี้ซิวหลัวก็เคยให้คำมั่นสัญญาเช่นกันจากการที่ผลการฝึกตนศักยภาพของเขาเพิ่มขึ้นเขาก็ค่อยๆทำคำมั่นสัญญาเหล่านั้นให้สำเร็จแล้ว เมื่อปีนั้นข้าเคยสัญญากับหงเทียนว่าสักวันข้าจะทำให้ตัวตนจิตภัณฑ์ของเขากลายร่างเป็นมนุษย์ กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งซิวหลัวพูดพึมพำคนเดียว สำหรับเขาแล้วจิตภัณฑ์ผันร่างไม่ใช่ปัญหาอะไรจากอุบายของเขาในตอนนี้แค่ต้องการฝึกเส้นหอกยุทธมังกรดำใหม่อีกครั้งก็สามารถยกระดับให้มันกลายเป็นสมบัติแห่งจักรพรรดิเทพได้แล้วเมื่อใช้ควบคู่กับวิชาเศษหนังสือยุทธภัณฑ์การที่จะทำให้หงเทียนผันร่างนั้นจึงทำได้ง่ายดั่งปอกกล้วยเข้าปากเลย อิงจากเบาะแสที่เขาได้รับจากเผ่าจี้จีเสี่ยวจือก็ไม่ได้ฝึกฝนในมหาโลกายอดอัมพรเช่นกันและไม่ได้อยู่ในมหาโลกะแสงดาวพร้อมกับเย่เอ๋อและซีโรวีด้วย เหมือนนางจะไปโลกาวิหารเทล บนตัวเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีต่างมีออร่าตราประทับที่ซิวหลัวทิ้งไว้เพราะฉะนั้นแม้นจะไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของพวกนางแต่กลับสามารถผนึกตำแหน่งคร่าวๆของพวกนางได้อยู่ ฉะนั้นผ่านไปไม่นานนักซิวหลัวก็มาถึงดาราอีกดวงหนึ่งบนมหาโลกแสงดาวดาราหวนสมุทร หลังจากผ่านไปพักหนึ่งเขาก็มาถึงละแวงคูเมืองแห่งหนึ่งบนดาราหวนสมุทรแผ่ขยายตัวสำนึกที่แข็งแกร่งออกไปก่อนจะผนึกออร่าตราประทับของตนในตำแหน่งหนึ่งในเมืองได้อย่างรวดเร็ว ตัวสำนึกของเขาเห็นว่าเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีอยู่ในห้องใต้หลังคาแห่งหนึ่งทว่าบริเวณใกล้เคียงของห้องใต้หลังคากลับมีค่ายยากเย็นที่ระดับไม่ต่ำจัดวางอยู่ราวกับมีคนขังพวกนางไว้ในห้องใต้หลังคา นี่จึงทำให้สีหน้าของซิวหลัวหม่นหมองลงไปภายในพริบตาโชคดีที่บริเวณรอบๆของห้องใต้หลังคาเป็นเพียงค่ายยากเย็นซึ่งไม่มีค่ายกลที่กีดกั้นกระแสสัมผัสแต่อย่างใดมิเช่นนั้นละก็หากเขาสัมผัสออร่าตราประทับบนตัวพวกนางไม่ได้เขาต้องคิดว่าพวกนางตกอยู่ในความอันตรายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจนร้อนรนใจมากเพียงใด ซิวหลัวไม่ใช่ผู้ที่หมดห่วงแต่อย่างใด ถึงแม้เขาจะตัดขาดกับบ่วงกรรมในอดีตไปเยอะมากก็ตามแต่เย่เอ๋อและซีโรวีเป็นคนข้างกายที่ใกล้ชิดสำคัญต่อเขามากอย่างแน่นอน ชั่ว ร่างกายของซิวหลัวหายว่าไปกับที่เทเลตไปถึงละแวกใกล้เคียงกับห้องใต้หลังคาที่ตั้งอยู่ในเมืองโดยทรงบริเวณรอบๆของห้องใต้หลังคาแห่งนี้มีค่ายยากเย็นเทพระดับ5จัดวางอยู่ค่ายกลประเภทนี้มีเพียงมหาปรมาจารย์ค่ายเทพเท่านั้นที่จัดวางได้ ยกมือขึ้นมาประสานอินเพื่อไล่วิกลจากระดับฝีมือด้านค่ายกลของซิวหลัวสามารถทะลุการขวางกั้นของค่ายกลได้อย่างง่ายดายมาถึงหน้าห้องใต้หลังคา เขาเปิดประตูห้องใต้หลังคาออกก่อนจะมองเห็นพวกนางสองคนนั่งท่าขัดสมาธิอยู่ภายในห้องเมื่อสัมผัสได้ว่ามีคนเข้ามาเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีจึงพากันลืมตาขึ้นมาภายในแววตามีรังสีแห่งความระแวดระวัง เย่เอ๋อซีโรวีข้าเองซิวหลัวตะโกนคำหนึ่งก่อนจะย่างเท้าเดินเข้าไป เหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีก็มองเห็นซิวหลัวแล้วพวกนางถึงขั้นไม่กล้าเชื่อในสายตาตนเองเมื่อตอบสนองกลับมาได้ก็มีความตะลึงดีใจปรากฏบนใบหน้าทันที ท่านพี่เหยียนเย่เอ๋อกลายเป็นเศษเงาร่างหนึ่งกระโจนเข้าไปในอ้อมอกซิวหลัว กอดเขาเอาไว้แน่น ฮ่าฮ่า อุปนิสัยของเหยียนซีโรวีค่อนข้างรักนวลสงวนตัวแม้นจะไม่ได้ตื่นเต้นดีใจอย่างเหยียนเย่เอ๋อแต่ก็เดินตรงมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน จากนั้นก็ถูกซิวหลัวยื่นมือออกมากอดไว้ด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ซิวหลัวรวมตัวกับพวกนางน้อยมากมากมาดแม้นว่าอยู่ในแดนปริศนาเผ่าจี้บ้างเขาก็ออกไปทำกิจธุระด้านนอกบางครั้งเมื่อกลับมาพวกนางทั้งสองก็ต่างฝึกตนปิดขังจึงมีเวลาพบกันน้อยมาก ยายสองคนนี้พวกเจ้าออกมาฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็แล้วไป ยายต้องแจ้นมาไกลเช่นนี้ด้วย ซิวหลัวตบก้นเหยียนเย่เอ๋อที่หนึ่งแม้น้ำเสียงจะตำหนิทว่ากลับไม่ดุดันแต่อย่างใด เจ้าก็อีกคนอุปนิสัยเจ้ามั่นคงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วยายถึงก่อเรื่องกับยายเยเวอร์ด้วยซิวหลัวยื่นมือออกไปบีบจมูกเหยียนซีโรวีทีหนึ่ง เราก็แค่อยากขัดเกลาตัวเองนะหวังว่าอนาคตจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของท่านตลอดไปเหยียนเย่เอ๋อทำปากจูสภาพดูน้อยใจมาก เหยียนซีโรวีซุกหัวเข้าไปในอ้อมอกซิวหลัว หน้าแดงก่ำไม่พูดอะไร อุปนิสัยของสตรีทั้งสองนางที่แตกต่างไม่เหมือนกันแสดงออกให้เห็นอย่างถึงอกถึงใจเลย ผู้ใดเป็นคนบอกว่าพวกเจ้าเป็นตัวถ่วง ผลการฝึกตนของข้าก็ไม่เห็นจะสูงกว่าของพวกเจ้านี่ซิวหลัวหลุดหัวเราะออกมา เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าเหตุใดสตรีทั้งสองนางถึงแจ้นมาฝึกฝนไกลเช่นนี้แต่เขาเป็นห่วงพวกนางมากจริงๆไม่อยากให้พวกนางลำบากเช่นนี้ หากไม่ใช่เพราะบนตัวพวกนางมีออร่าตราประทับที่ตนทิ้งไว้หากไม่ใช่เพราะเขามาตามมาทางฝั่งนี้ทันทีที่พวกนางเป็นอะไรไปเกรงว่าตนคงต้องเสียใจทีหลังมากแน่นอนหึ ในเมื่อพวกข้าไม่ใช่ตัวถ่วงเหตุใดทุกครั้งที่ออกไปท่านถึงไม่พาเราไปด้วยเลยเหยียนเย่เอ๋อทำเสียงฮืออย่างงอน เมื่อได้ยินคำพูดนี้หัวใจของซิวหลัวจึงสั่นไหวขึ้นมาจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าตัวเองมองข้ามความรู้สึกเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีไปหน่อยที่เขาออกไปด้านนอกแล้วไม่พาพวกนางไปด้วยนั้นเพราะกลัวว่าพวกนางจะตกอยู่ในอันตรายเมื่อไปกับตนแม้นผลการฝึกตนของเขายิ่งอยู่ยิ่งสูงทว่าสถานที่ที่เขาไปก็ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายเช่นกัน แต่ว่าการกระทำเช่นนี้ของเขาดูเหมือนเป็นการปกป้องพวกนางดีต่อพวกนาง ทว่ากลับจะทำให้พวกนางรู้สึกว่าตนช่วยอะไรไม่ได้เป็นตัวถ่วงเพราะฉะนั้นจึงทำได้เพียงฝึกตนอย่างสุดกำลังสามารถหวังแค่ว่าสักวันจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซิวหลัวก็รู้สึกจุกอยู่ในอกเล็กน้อยแล้วกอดสตรีทั้งสองนางให้แน่นมากยิ่งขึ้นพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเป็นความผิดของพี่เอง พี่เห็นแก่ตัวมากเกินไปไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของพวกเจ้าพวกเจ้าไม่ใช่ตัวถ่วงเลยสักนิดต่อไปไม่ว่าพี่จะไปที่ใดก็จะพาพวกเจ้าไปด้วยดีหรือไม่ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้เหยียนเย่เอ๋อที่อุปนิสัยค่อนข้างมุมานะบากบั่นก็รู้สึกว่าหัวใจของตัวเองใกล้จะละลายแล้วภายในดวงตาของสตรีทั้งสองนางขมุกขมัวต่างพากันกอดซิวหลัวแน่นมากยิ่งขึ้น กี่ปีแล้วที่ระหว่างเขาและพวกนางไม่ได้บอกเล่าความในใจเช่นนี้การบอกความในใจออกมาทำให้ซิวหลัวรู้สึกผิดมากยิ่งขึ้นตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เขามัวแต่ยกระดับผลการฝึกตนศักยภาพของตัวเองจนลืมพวกนางไปเยอะมาก ขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆก็เท่ากับทำให้พวกนางรู้สึกผิดหวังต่อตัวเองไม่ใช่หรือหากเป็นเช่นนั้นละก็ มันจะแตกต่างอะไรจากไท่ซ่างฉิงที่ตัดขาดเยื่อใยความผูกพันทุกอย่างเมื่อชาติปางก่อนอย่างไร และในเวลานี้เองซิวหลัวก็สัมผัสได้ว่ามีพลังออร่าหลายพลังกำลังประชิดใกล้เข้ามาทางห้องใต้หลังคาอย่างรวดเร็วไม่ต้องคิดก็พอจะรู้ได้แล้วว่าพวกคนที่กักขังเย่เอ๋อและซีโรวีมาแล้ว เนื่องจากขณะที่เขาเข้ามาในค่ายยากเย็นเขาไม่มีท่าทีที่จะปิดบังร่องรอยใดๆเลยแม้แต่น้อยผู้ที่จัดวางค่ายกลดังกล่าวจึงต้องทราบเป็นเวลาแรกอย่างแน่นอน ปัง ประตูของห้องใต้หลังคาถูกผู้อื่นพังจากด้านนอกโดยตรงถัดจากนั้นก็มีผู้อาวุโสชุดคลุมยาวเขียวคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับคนสองคน เจ้าเป็นผู้ใดถึงบังอาจบุกรุกเข้ามาในค่ายกลของข้า ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นสายตาของชายชราชุดคลุมยาวเขียวก็กวาดมองเหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวีตั้งแต่ที่จับกุมตัวสตรีทั้งสองนางนี้ได้เป็นต้นมา ช่วงนี้เขาก็ตามหาคนเพื่อกลั่นยาให้ตัวเองมาโดยตลอดทันทีที่กลั่นสำเร็จถึงครานั้นเขาก็จะสามารถอาศัยการสนับสนุนจากยาใช้เคล็ดวิชาประเภทหนึ่งแล้วใช้อุบายฝึกคู่แข่งแย่งผลการฝึกตนของสตรีทั้งสองนางมา ทำให้เขามีคุณสมบัติในการบรรลุสู่แดนจักรพรรดิเทพในรวดเดียว เนื่องจากเงื่อนไขของเคล็ดวิชาฝึกคู่ก็คือต้องเป็นผู้บำเพ็ญเซียนหญิงเท่านั้น อีกทั้งต้องมีพรสวรรค์สติปัญญาที่สูงมากเช่นกันเขาตาหาบุคคลที่เหมาะสมไม่ได้ตลอดมา ด้วยเหตุนี้เขาจึงให้ความสำคัญกับสตรีทั้งสองนางนี้มากๆไม่อนุญาตให้มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเมื่อสัมผัสได้ว่ามีคนบุกเข้ามาในค่ายยากเย็นเขาจึงเร่งเดินทางมาเป็นเวลาแรก กูไม่เพียงจะบุกเข้ามาในค่ายกลของมึง แต่กูจะฆ่าคนของมึงด้วย แล้วมึงจะทำอะไรกูได้เล่า ซิวหลัวทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นทีหนึ่งก่อนจะยกมือโบกครั้งหนึ่งอัคคีเทพซิวหลัวจึงบินออกไปเสียงฟึบดังขึ้นก็ทำการแผดเผาทั้งสองคนที่ตามผู้อาวุโสชุดคลุมยาวเขียวมาจนมอดไม่ว่างเปล่าอย่างไรเสียสองคนนั้นก็มีผลการฝึกตนเจ้ามหาเทพขั้นปฐมภูมิเชียวนะแต่เมื่อเผชิญหน้ากับการลงมือโจมตีของซิวหลัวพวกเขากลับไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้โต้ตอบเลยด้วยซ้ำ ช่างกล้าหาญยิ่งนักยังไม่เคยมีผู้ใดจองหองพองขนต่อหน้ากูอยู่เชียนฮว่ามากเช่นนี้มาก่อน ผู้อาวุโสชุดคลุมยาวเขียวโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก เขาคือบุคคลระดับมหาปรมาจารย์คาบตำแหน่งตัวตนก็เทียบทัดผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพเช่นกันเมื่อผู้คนพบเจอเขามีผู้ใดบังอาจไม่ทำตัวเคารพนอบน้อมบ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นว่าซิวหลัวสังหารผู้ติดตามสองคนของตัวเองโดยตรงจึงมีจิตสังหารที่แข็งแกร่งแผ่กระจายออกมาจากตัวเขาภายในพริบตา ผลการฝึกตนของเขาไม่ใช่จักรพรรดิเทพทว่าก็อยู่ในแดนเจ้ามหาเทพขั้นสูงเช่นกันซึ่งขาดเพียงครึ่งก้าวและโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นก็สามารถบรรลุเป็นจักรพรรดิเทพแล้ว ลากออกไปสับร่างมันให้หมาแดกแล้วเอาช่องจิตของมันกลับมาพบข้าซิวหลัวทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นแล้วพูด ขอรับ นายท่าน ดูดจิตก้าวเท้าออกไปง้างมือขยำทีเดียวก็ทำการสยบอุบายทุกอย่างของหยูเชี่ยนฮว่าภายในพริบตาจับกะโหลกของเขาเอาไว้แล้วลากตัวเขาออกไปนอกห้องใต้หลังคา เสียงกรีดร้องที่น่าเวทนาดังมาจากนอกห้องใต้หลังคาดูดจิตปฏิบัติตามคำสั่งเขาได้ดีเยี่ยมมากๆเขาทำการสับร่างหยูเชี่ยนฮว่าแหลกเป็นชิ้นๆจริงๆจากนั้นก็โยนไปให้หมาข้างทางตัวหนึ่งกิน หลังจากผ่านไปพักหนึ่งดูดจิตก็กลับเข้ามาห้องใต้หลังคาอีกครั้ง นำช่องจิตดวงหนึ่งที่ไร้คราบเลือดส่งไปในมือซิวหลัว ตัวสำนึกของซิวหลัวคือแดนเจ้ามหาเทพขั้นสูงเนื่องจากวิญญาณดั้งเดิมของเขาอยู่สูงกว่าระดับของช่องจิตผนึกรวมกันกลายเป็นยานเทวเพราะฉะนั้นพลังตัวสำนึกจึงแข็งแกร่งกว่าอยู่เชี่ยนว่าหลายเท่าตัวมากทำให้ฉีกกระชากกรอบป้องกันทุกอย่างของเขาออกได้อย่างง่ายดายแล้วอ่านความทรงจำของเขา จากความทรงจำของอยู่เชี่ยนฮว่าซิวหลัวถึงจะทราบว่าเหตุใดตาแก่นี่ถึงต้องคุมขังเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีไว้ที่นี่นี่จึงทำให้มีจิตสังหารอันน่ากลัวที่ล้นฟ้าประตูออกมาจากร่างกายเขา ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเขามาตามหาพวกนางเรื่องที่ตาแก่นี้จะทำต้องทำให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในความเสียใจทั้งชีวิตแน่นอนสัมผัสจิตสังหารที่แผ่กระจายออกมาจากร่างซิวหลัวได้ล่าและดูดจิตต่างพากันสะดุ้งอย่างควบคุมไม่ได้เหยียนเยเว่และเหียนหยินก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันเช่นกันจึงกุมมือของซิวหลัวเอาไว้แน่น ฮ่าฮ่า เมื่อสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่ส่งตรงมาจากมือพวกนางซิวหลัวถึงจะตอบสนองกลับมาได้ว่าตัวเองเสียอาการไปหน่อยเมื่อครู่เขาโกรธเกรี้ยวมากเกินไปจริงๆยิ่งกว่านั้นคือเขารู้สึกว่าการสังหารอยู่เชี่ยนว่าเพียงคนเดียวมันไม่สามารถทำให้ความโกรธในใจเขาหายไปได้ แควก ช่องจิตของอยู่เชี่ยนว่าถูกซิวหลัวบีบจนแตกสลายโดยตรงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบนโลกใบนี้ไม่มีคนดังกล่าวอีกต่อไปหลังจากจิตญาณสลายสูญสิ้นแล้วก็ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้กลับชาติไปเกิดอีก ท่านพี่ช่างมันเถิดข้าและซีโรวีต่างปลอดภัยดีเหยียนเย่เอ้อรู้อยู่ว่าซิวหลัวกำลังคิดอะไรในใจทว่าสุดท้ายอุปนิสัยของนางก็เมตตามากเกินไป โชคดีที่พวกเจ้าไม่เป็นอะไรมิเช่นนั้นละก็มาดแม้นว่าข้าสังหารทุกคนในมหาโลกะแสงดาว มันก็ชดเชยเรื่องนี้ไม่ได้ซิวหลัวถอนหายใจเฮือกหนึ่งเขาก็รู้เหมือนกันว่าต่อให้ตัวเองไปกวาดล้างสำนักของอยู่เชี่ยนฮว่าแท้จริงแล้วมันก็ไม่มีความหมายแต่อย่างใด สุดท้ายแล้วเรื่องนี้หากจะโทษก็โทษได้เพียงเขาถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเขามองข้ามความรู้สึกในใจเหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวีมากเกินไปแล้วมันจะมีเรื่องประเภทนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เย่เอ๋อและซีโรวีต่างสามารถสัมผัสความรู้สึกที่จริงใจของซิวหลัวได้ภายในส่วนลึกของหัวใจจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขใจ เราไปกันเถอะ ซิวหลัวจูงมือพวกนางแล้วเดินออกไปจากห้องใต้หลังคาแห่งนี้หลังจากพวกเขาเดินจากไปไกลแล้วก็มีมือใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่จุติลงมาจากฟ้าเสียงตุ้มดังลั่นขึ้นทำให้ตำแหน่งที่ตั้งของห้องใต้หลังคากลายเป็นพื้นที่เรียบทันที มหาโลกะแสงดาวแตกต่างจากมหาโลกาอื่นๆมหาโลกาใบนี้ไม่มีดาราหลักสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางคือแผ่นดินดาราแห่งหนึ่งซึ่งมีนามว่าแผ่นดินแสงดาว นี่คือแผ่นดินกว้างขวางขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่กลางส่วนลึกของห้วงดารากองกำลังขั้นสุดยอดทั้งหลายในมหาโลกะแสงดาวล้วนปักหลักปักฐานอยู่ณที่แห่งนี้ ในแผ่นดินแสงดาวมีคูเมืองแห่งหนึ่งซึ่งมีนามว่าเมืองตระกูลอยู่พอเห็นชื่อก็คิดโยงไปถึงความหมายของมันได้เลยเพราะนี่คือคูเมืองแห่งหนึ่งที่ถูกควบคุมโดยตระกูลอยู่ ส่วนตระกูลอยู่ที่อยู่ในแผ่นดินแสงดาวนั้นก็เป็นรองเพียงการสืบสานขั้นสุดยอดของสำนักจักรพรรดิแสงดาว ภูมิฐานของตระกูลอยู่แข็งแกร่งมากเล่ากันว่าบรรพบุรุษของตระกูลอยู่เป็นผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับมหาจักรพรรดิแสงดาว อีกทั้งเป็นมิตรสหายที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับมหาจักรพรรดิแสงดาว ในตระกูลอยู่มีผู้แข็งแกร่งแดนจักรพรรดิเทพ3คนแดนเจ้ามหาเทพยิ่งมี10กว่าคนสามารถพูดได้เลยว่าในมหาโลกา1,300นอกเหนือจากตระกูลสำนักจักรพรรดิแล้วกองกำลังที่มีผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิ3คนคอยปกปักรักษานั้นถือเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากๆแล้ว สามารถพูดได้เลยว่าในมหาโลกแสงดาวนอกจากสำนักจักรพรรดิแสงดาวตระกูลอยู่ไม่ต้องเกรงกลัวกองกำลังอื่นที่เหลือเลยแต่ทว่าในวันนี้บรรยากาศทั้งตระกูลอยู่กลับดูตึงเครียดมากอย่างเห็นได้ชัด สาเหตุที่เป็นเช่นนี้นั้นเป็นเพราะบุคคลสำคัญคนหนึ่งในตระกูลอยู่ได้ดับสลายสูญสิ้นไปแล้วแม้นผลการฝึกตนของคนใหญ่คนโตนั่นจักไม่ใช่บรรพอาจารย์จักรพรรดิเทพก็ตามทว่าตำแหน่งตัวตนของเขากลับไม่ได้กว่าจักรดิเทพคนหนึ่งเลยเพราะเขาคือมหาปรมาจารย์ค่ายเทพคนหนึ่ง ทั้งมหาโลกะแสงดาวมีมหาปรมาจารย์ค่ายเทพเพียง2คนเท่านั้นคนหนึ่งอยู่ในสำนักจักรพรรดิแสงดาว ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือหยูเชียนฮวาในตระกูลอยู่นั่นเอง อาศัยตัวตนมหาปรมาจารย์ค่ายเทพ หยูเชียนฮวาที่อยู่ในตระกูลอยู่ก็มีตำแหน่งและเกียรติยศที่เทียบเท่าบรรพอาจารย์เช่นกัน อีกทั้งพรสวรรค์ของหยูเชียนฮวาดีมากๆถ้าเกิดไม่แบ่งใจไปตระหนักรู้ในวิธีค่ายเกรงว่าเขาคงกลายเป็นบรรพอาจารย์จักรพรรดิคนที่4ของตระกูลไปแล้ว แต่ผู้แข็งแกร่งที่มีเส้นทางในอนาคตอย่างไร้ขีดจำกัดประเภทนี้กลับดับสลายสูญสิ้นกระทันหันยิ่งกว่านั้นคือขณะที่เขาดับสลายสูญสิ้นเขาไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้ขอความช่วยเหลือจากตระกูลทำให้ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างของตระกูลอยู่ต่างสัมผัสได้ถึงความรุนแรงของเรื่องนี้